สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง drivex ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับยานยนต์และเครื่องจักรที่ทรงพลัง ทันสมัยและคุ้มค่าที่สุดในตลาดวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถแทรกเตอร์ขนาดกระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพอย่าง สองพันยี่สิบหก Kubota B สองสี่สองศูนย์ รถแทรกเตอร์ที่เหมาะสำหรับเกษตรกรยุคใหม่ ผู้ใช้งานในฟาร์มขนาดเล็กถึงขนาดกลาง รวมถึงงานอเนกประสงค์หลากหลายรูปแบบที่ต้องการความคล่องตัว ความประหยัดและความทนทานในระยะยาว Kubota B สองสี่สองศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับแนวคิดการออกแบบที่เน้นทั้งความสวยงามและการใช้งานจริง ตัวรถมีดีไซน์ที่ทันสมัยแข็งแรงและดูเป็นมืออาชีพในทุกมุมมองโครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้รองรับแรงกระแทกและแรงบิดจากการทำงานหนักได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นงานไถพรวนงานลากจูงงานขนย้ายหรือการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ หัวใจสำคัญของ Kubota B สองสี่สองศูนย์ คือเครื่องยนต์ดีเซลที่มีประสิทธิภาพสูง ให้พลังงานที่เหมาะสมกับขนาดตัวรถ เครื่องยนต์มีแรงบิดที่ดีในรอบต่ำ ทำให้สามารถทำงานในสภาพพื้นที่ที่หลากหลายได้อย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นดินแข็งดินร่วน หรือพื้นที่ลาดชันระบบการเผาไหม้ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ลดต้นทุนการใช้งานในระยะยาว และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นตามมาตรฐานใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ระบบส่งกำลังของ Kubota B สองสี่สองศูนย์ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและมีความทนทานสูง เกียร์มีอัตราทดที่เหมาะสมกับงานหลากหลายประเภท ผู้ใช้งานสามารถเลือกความเร็วได้อย่างแม่นยำทั้งในงานที่ต้องการแรงฉุดสูงและงานที่ต้องการความเร็วในการเคลื่อนที่ ระบบคลัตช์และระบบขับเคลื่อนทำงานได้อย่างนุ่มนวล ช่วยลดความเมื่อยล้าในการใช้งานเป็นเวลานาน อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ Kubota B สองสี่สองศูนย์ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจคือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการยึดเกาะถนนและพื้นดินในสภาพพื้นที่ที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นพื้นดินลื่นพื้นโคลนหรือพื้นที่ที่มีความชันระบบนี้ช่วยให้รถสามารถทำงานได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ลดโอกาสในการลื่นไถลและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ระบบพวงมาลัย Power ช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างง่ายดาย แม้ในพื้นที่แคบหรือในขณะเลี้ยวกลับรถในไร่นา ผู้ใช้งานสามารถบังคับทิศทางได้อย่างแม่นยำและลดแรงในการหมุนพวงมาลัย ทำให้การทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานไม่ทำให้เกิดความเหนื่อยล้าเกินไป ห้องคนขับของ Kubota B สองสี่สองศูนย์ ได้รับการออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยของผู้ใช้งาน เบาะนั่งมีความนุ่มและสามารถปรับตำแหน่งได้ตามสรีระของผู้ขับขี่ แผงควบคุมถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายและสามารถมองเห็นข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจน เช่นรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงอุณหภูมิเครื่องยนต์และไฟแจ้งเตือนต่างๆ ทัศนวิสัยจากตำแหน่งคนขับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของรุ่นนี้ กระจกและโครงสร้างรอบตัวรถถูกออกแบบให้มองเห็นพื้นที่การทำงานได้อย่างกว้างขวาง ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถและอุปกรณ์เสริมได้อย่างแม่นยำ ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มความปลอดภัยในการทำงาน Kubota B สองสี่สองศูนย์ ยังรองรับการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมหลากหลายประเภท เช่นใบมีดดันดินเครื่องตัดหญ้าเครื่องพรวนดินเครื่องหว่านปุ๋ยรถพ่วงและอุปกรณ์ไฮดรอลิกอื่นๆ ระบบไฮดรอลิกมีความแข็งแรงและตอบสนองได้รวดเร็ว ช่วยให้การยกและควบคุมอุปกรณ์ทำได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ เพลาส่งกำลังแบบ พี ที โอ ของ Kubota B สองสี่สองศูนย์ รองรับการใช้งานกับอุปกรณ์เสริมที่ต้องการกำลังหมุน เช่นเครื่องตัดหญ้าเครื่องบดและเครื่องพ่นสารเคมีระบบ พี ที โอ ให้กำลังที่สม่ำเสมอและเชื่อถือได้ ทำให้การทำงานต่อเนื่องเป็นไปอย่างราบรื่นโดยไม่สะดุด ในด้านความทนทานคูโบต้าเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของคุณภาพและความแข็งแรงของชิ้นส่วนต่างๆ Kubota B สองสี่สองศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้ทนทานต่อการใช้งานหนักในระยะยาว โครงสร้างตัวถังเฟรมและระบบช่วงล่างถูกออกแบบให้รองรับแรงสั่นสะเทือนและแรงกระแทกจากการทำงานในสภาพพื้นที่ที่หลากหลาย ระบบกันสะเทือนและยางของ Kubota B สองสี่สองศูนย์ ถูกเลือกมาให้เหมาะสมกับงานเกษตรและงานอเนกประสงค์ ยางมีดอกยางที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะพื้นดิน ลดการลื่นไถลและช่วยให้การเคลื่อนที่ในพื้นที่ขรุขระเป็นไปอย่างมั่นคง ระบบกันสะเทือนช่วยลดแรงกระแทกและเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ผู้ใช้งานให้ความสำคัญคือการบำรุงรักษาที่ง่าย Kubota B สองสี่สองศูนย์ ถูกออกแบบให้สามารถเข้าถึงจุดตรวจเช็คและบำรุงรักษาได้อย่างสะดวก เช่นไส้กรองน้ำมัน ไส้กรองอากาศหม้อน้ำ และแบตเตอรี่ ทำให้การดูแลรักษารถเป็นเรื่องง่าย ลดเวลาหยุดงานและเพิ่มความพร้อมในการใช้งานในทุกวัน ในแง่ของความคุ้มค่า Kubota B สองสี่สองศูนย์ ถือว่าเป็นรถแทรกเตอร์ที่ให้สมดุลที่ดีระหว่างราคา ประสิทธิภาพและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการลงทุนในเครื่องจักรที่สามารถใช้งานได้หลากหลายและมีอายุการใช้งานยาวนาน นอกจากการใช้งานในภาคเกษตรแล้ว Kubota B สองสี่สองศูนย์ ยังเหมาะสำหรับงานในสวนงานในฟาร์มปศุสัตว์งานดูแลภูมิทัศน์งานในโรงงานขนาดเล็กและงานก่อสร้างเบาๆด้วยขนาดที่กระทัดรัดและความคล่องตัวสูง รถรุ่นนี้สามารถเข้าถึงพื้นที่แคบและทำงานในบริเวณที่รถขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าไปได้ ประสบการณ์การขับขี่ของ Kubota B สองสี่สองศูนย์ ให้ความรู้สึกมั่นคงนุ่มนวลและควบคุมได้ง่ายเสียงเครื่องยนต์อยู่ในระดับที่ไม่รบกวนมากเกินไป การสั่นสะเทือนถูกลดทอนด้วยการออกแบบโครงสร้างและระบบกันสะเทือนที่ดี ทำให้ผู้ใช้งานสามารถทำงานได้